ข้ามไปที่ไทยลีกวันนี้กันหน่อยนะครับคู่เอกนั้นเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี เวลา หกโมงเย็นครับ ไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นะครับคู่เอกวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดสนามไอโมบายต้อนรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี นะครับเจ้าบ้านบุรีรัมย์นั้นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเปิดสนามนี้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับโดยที่ราโก้ปาโปวิชนะครับกุนซือชาวเซอร์เบียของทางบุรีรัมย์เองก็อุ่นเครื่องอย่างยอดเยี่ยมนะครับเพิ่งเอาชนะอ่างทองมา สามหนึ่ง ซึ่งมีการเตรียมปรีซีซั่นค่อนข้างนานแล้วด้วยแต่ว่าเกมนี้ต้องรอเช็คความฟิตของโรจิโร่คูตินโญ่เราเตะบราซิลว่าจะฟิตทันลงเล่นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่พร้อมน่าใช้สุภโชคสารชาติลงมาทำหน้าที่แทนนะครับด้านแกนหลักรายอื่นอยู่กันครบทั้งโกซุงกิสุชาวนุชนุ่มจักรพันธ์แก้วพรมเดียโกหลุยซานโตรวมไปถึงสวีออตเทนเซนประกันหลังตัวใหม่ชาวไอซ์แลนด์ที่เพิ่งย้ายมานะครับมาดูทีมเยือนชลบุรีของเทิดศักดิ์ใจมั่นกันบ้างนะครับล่าสุดเองก็อุ่นเครื่องชนะ พี ที ที ระยองมา สองหนึ่ง แต่ว่าเกมนี้เจอปัญหาการจัดทัพพอสมควรนะครับหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งชนินแซ่เอียสารัตสนธิสวีสวัสดิ์นะครับและสุทธินันท์ผู้ขอมที่บาดเจ็บอยู่เช่นเดียวกับณัฐพลมลพันธ์ที่ติดสัญญายืมตัวนะครับแต่ว่าแกนหลักรายอื่นก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับคาดว่าโฟเดดากิเต้นะครับน่าจะยืนเซนเตอร์คู่กับชลทิศจันทคามแนวรุกมีนุรุณศรียันเกมกฤทวีการอังเดลหลุยส์เดนันมาเกสนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยที่มีวรชิตกฤษศรีบำเพ็ญและปรินซ์อาปองซ่าเป็นตัวสอดแทรกนะครับ มาดูโปรแกรมไทยลีกวันนี้กันหน่อยนะครับแข่งด้วยกันสี่คู่นะครับเวลาหกโมงเย็น บุรีรัมย์เจอกับชลบุรีนะครับเชียงรายเจอกับซุปเปอร์พาวเวอร์และคู่หนึ่งทุ่มตรงนะครับแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับราชนาวีสุโขทัยเจอกับนครราชสีมานะครับ